สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ จะพาไปเที่ยวพัทยาเนาะ คิดว่าทุกคนคงรู้จักแหละพัทยา แต่ว่าพัทยาก็มีที่แบบ ไม่ใช่มีแต่เพาะชายทะเลนะ มันมีที่แบบว่าปราสาทนะคะ ปราสาทสัจธรรม ที่สวยงามมากที่พัทยาวันนี้จะพาไปดู ที่นี่อยู่ เข้าไปครั้งแรกอะตกใจ <laughs> คิดว่าเป็นนครวัดอะค่ะ เป็นปราสาทที่สวยงามมาก เป็นอลังการนะคะ เป็นงานไม้ค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของเมืองพัทยาค่ะ ที่นี่ปราสาทสัจธรรมอะเขาบอกว่ามาที่นี่นะ จะบอกเล่าเรื่องราวของศาสนา ปรัชญา อารยธรรม วัฒนธรรมอันดีงามของชาวเอเชียตะวันออก ตัวปราสาท ก่อสร้างด้วยไม้ทั้งหมดเลยนะคะ แม้แต่ตัวล็อกที่ใช้เชื่อมก็เป็นไม้แกะสลักแต่ละชิ้นเนี่ย เขาก็ไม่ใช้ตะปู แต่เขาใช้การเข้าเดือย ไม้แบบไทยหรือใส่สลัก ไม้ตามภูมิปัญญาโบราณ ตัวปราสาท เป็นจัตุรมุขสูง100 เมตร กว้าง100 เมตรค่ะ แกะสลักลวดลายอย่างวิจิตรพิสดารทั้งภายนอกและภายใน เป็นปราสาทที่เปรียบเสมือนปราสาทบนสวงสวรรค์ที่ตั้งอยู่บนดินนะคะ เอาจริงๆนะ มาที่นี่ครั้งแรกก็อึ้งเหมือนกัน คืองานไม้ทั้งนั้นน่ะ มีทั้งไม้ตะเคียน ไม้ประดู่ ไม้มะค่าค่ะ ปราสาทจักรธรรมอะค่ะ เริ่มก่อสร้างปี 2524 ค่ะ จบจนปัจจุบัน เป็นปราสาทที่สร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ เวลาที่คนเข้าเยี่ยมชมจะเห็นการต่อเติมอยู่ตลอดเวลา เป็นแบบที่ตั้งแต่เริ่มแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะปราสาทสร้างไว้ไม้ทั้งหลัง ไม่มีโลหะหรือปูน เข้ามาปะปน ยกเว้นส่วนฐานที่เป็นคอนกรีต และอยู่ติดทะเลอีกต่างหาก ก็โดนไอเค็มของน้ำทะเลกัดกร่อนชิ้นงานก็มีการเสียหายอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นเขาก็มี งานที่แก้ไขบำรุงรักษาแล้วก็แต่งเติมขึ้นมาใหม่ด้วย พอเข้ามาในปราสาทเราก็จะพบกับพวกประติมากรรมไม้แกะสลัก วิจิตรแทบทุกจุดเลย ตรงกลางปราสาท ที่เป็นห้องโถงใหญ่4ห้อง เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ อลังการมากค่ะ แล้วงานแกะสลักเขานี่นะเป็นเรื่องราวการกำหนดโลกธาตุทั้งสี่ ก็คือ ดิน น้ำ ลม ไฟนั่นเองค่ะ และตลอดระยะเวลาที่เดินชมสถาปัตยกรรมภายในปราสาทนี้ ก็จะมีลมทะเลเย็นๆนะคะพัดอ่อยๆเข้ามาตลอดเวลา แต่ระหว่างเดินชมนี้นะ ก็จะมีแสงอาทิตย์ส่องเข้ามาเกือบทุกห้องเลย ภายในตัวปราสาทเขาใช้ไฟน้อยมากเลยนะ เน้นใช้แสงธรรมชาติมากกว่า ปราสาทสัจธรรม ปัจจุบันก็ยังสร้างไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์ค่ะ แต่ว่าถ้าใครจะมาที่นี่นะคะ มาได้นะ แต่ว่าขอให้แต่งกายให้มิดชิดหน่อย คือแบบกางเกงขาสั้นกระโปรงสั้นอ่ะ ก็งดไว้ก่อน ที่นี่มีนักต่างชาติเข้ามาเยอะนะคะ เกือบ 100% ส่วนใหญ่เป็นนักต่างชาติอ่ะ เป็นชาวต่างชาติเป็น อาจจะเป็นฝรั่ง เป็นจีน เป็นเกาหลีค่ะเยอะ แต่คนไทยก็มีบ้างแต่มีน้อย แล้วเขาจะมีไกด์ค่ะ จะมีไกด์ ภาษาอังกฤษ ไกด์ไทย ไกด์เกาหลี ไกด์จีนค่ะ มีให้ไปแล้วก็เขาจะจัดให้เป็นกรุ๊ปๆค่ะ ก็คือเราจะไปกรุ๊ปไหนเป็นเวลาด้วย มีเวลาด้วย ก็ในช่วงเวลานี้ก็คืออาจจะเป็นไกด์ภาษาอังกฤษช่วง